สงกรานต์ย้อนภาพความหล่อใสสมัยยังเป็นหนุ่มน้อย สงกรานต์ เตชะณรงค์เพิ่งจะโพสต์ภาพแบบเล่นตามกระแส แฮชแท็ก ten year challenge เป็นภาพของสงกรานต์นะครับย้อนไปเมื่อสมัยยังเป็นหนุ่มน้อยวัยใสซึ่งเมื่อก่อนนั้นสงกรานต์ก็เคยเข้ามาในวงการบันเทิงเหมือนกันมีทั้งถ่ายแบบเล่นมิวสิกวิดีโอและสงกรานต์ก็ลงรูปไว้หลายช็อตมากมีภาพถอดเสื้อด้วยหุ่นดีแค่ไหนหุ่นดีตั้งแต่ไหนแต่ไรมานานแล้วนะครับสมัยนั้นเนี่ยสงกรานต์ก็ฮอตไม่เบาไม่แพ้สมัยนี้เลยชาวเน็ตเข้าไปชมกันถึงกับความหล่อของคุณสงกรานต์และก็บอกด้วยว่าน้องปีใหม่ลูกสาวเนี่ยหน้าเหมือนคุณพ่อมากๆแต่ถ้าเทียบกับปัจจุบันต้องบอกเลยว่าสงกรานต์เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากๆโดยเฉพาะรูปร่างตอนนี้กล้ามแน่นมากและยังมีรอยสักตามตัวอีกเป็นผู้ชายหุ่นแซ่บมากอีกคนหนึ่งเลย เราลองไปดูรูปภาพกันชัดๆดีกว่านะครับเพื่อนๆนี่ภาพนี้เลยครับอ่าคนไหนครับคุณสงกรานต์ คนนี้นี่เองนะครับผม น่าจะเป็นนักมวยด้วยนะครับอันนี้อะไรสมจิตหรือเปล่าครับ นี่ รอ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 โอ้โหเป็นนักมวยด้วยนะครับเนี่ย นี่ฮะ นี่ครับ เหมือนชินชินวุฒิไหมคล้ายๆชินชินวุฒิไหมเพื่อนๆคอมเมนต์มาได้นะ โอ้โหทำท่านี้นี่ยากนะครับเฮ้ยอันนี้ เห็นตรงแขนนี้ไหมครับตรงแขนนี้เขาว่าเป็น มีข่าวบอกว่าเป็นหน้าคุณแอฟแล้วก็น้องปีใหม่นะครับตรงเนี้ย แต่อีกคนบอกว่าไม่ใช่นะครับ นี่เป็นไงครับโอ้โหโหดหรือเปล่าครับ นี่ อ่า เอาละครับเพื่อนๆก็ต้องขอหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในข่าวต่อไปแล้วกันนะครับผม วันนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอท คอม แล้วกันนะครับ ลิงก์ข่าวอยู่ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยและอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายด้วยนะครับว่าหุ่นแซ่บมากไหม ยังไงก็ทักทายกันด้วยนะครับ